สวัสดีครับสมชายขายที่มากันอีกแล้วครับที่สวย ติดถนนเลย ใกล้เขตชุมชนใกล้กับถนนตากฟ้า อินบุรีสิงห์บุรีนี่แหละ12 ไร่ ที่รูปเป็นตามโฉนดเลยเป็นลักษณะด้ามปืน นี่อันนี้ภาพจริงเป็นอย่างนี้ นี่ภาพจริงเป็นอย่างนี้ก็ให้ดูกันอันนี้เอาโดรนบินมันจะมีทางเข้านะ ไอ้ตรง เหมือนกระบอกปืนอ่ะก็มีสระน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ยาวไปยาวไปยาว พื้นที่ 12 ไร่อยู่ตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี 3.3 ล้านติดต่อ 0656252341 ช่วงนี้ช่วงที่เป็นด้ามปืนก็จะมีพื้นที่กว้าง สุดตรงต้นไม้ นะพื้นที่ก็ยาวมานี่ ยาวมาเรื่อยๆมาอีก นั่นน่ะแล้วก็จะเห็น เยื้องไปทางด้านเป็นกระบอกปืนทางด้านนู้นน่ะที่เป็นน้ำอยู่อ่ะอันนี้มุมสูงเห็นถนน เนี่ยลักษณะจะเป็นด้ามปืนแบบนี้12 ไร่ 3.3 ล้านติดต่อ 0656252341 ที่สวยอยู่ตำบลทองเอนนะครับ นี่หลักเขต อันนี้ถนนลาดยางสาย 2001 ทองเอนเชียงราก ตัดกับถนนตากฟ้า เนี่ยนี่ถนนตากฟ้าที่เห็นรถวิ่งอยู่ไกลๆ บ่อน้ำนี้เกิดจาก เขื่อนบางชมศรีแตกเมื่อ 2554 อันนี้ผมให้ดูก็ จากถนนนะ มันก็จะมีทางดินเข้ามา นี่นะที่ของเราคือตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นี่ที่เรามันอยู่ตรงนี้ สังเกตว่าจะเห็นเป็นแปลงนานะ อาจจะมีคันนาซ้ายขวา นะแล้วก็ยาวไปนู่นเลย ไปสุดถ้าภาพมุมสูงอ่ะมันจะไปเป็น เป็นเหลี่ยมหักศอกออกไป แล้วก็ไปถึงต้นไม้ที่เป็นพุ่มๆตรงกลางมีอยู่พุ่มเดียวนั่นแหละ อันนี้ ยาวนะ ยาวไปสุดแปลงนานู่นนะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านนี้บ่อน้ำนี่ก็ของเรานะครับบ่อน้ำนี่ก็ของเรา เนี่ย บ่อน้ำเนี่ยก็ตามแนวคันดินนี้ไปเลยไปถึงนู่นนะต้นกำปูเมื่อกี้เนี่ย ตรงที่เราเข้าที่เห็นหลักหมุดอ่ะไอ้ที่เห็นหลัก สูงๆนะหลักสีขาวสูงๆเป็นหลักรั้วนั่นแหละ มาเลยครับที่สวยมาก 12 ไร่อยู่ตำบลทองเอน อินทร์บุรี สิงห์บุรี 3.3 ล้านเท่านั้นเอง ติดต่อ 0656252341 วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ